กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมบา Beaverboss นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกพิกัดอาวุธทุกชิ้นในเกม Wuchang Fallen Feather กันนะครับ บางอันได้จาก side quest ที่สามารถ fail ได้ ถ้าไม่อยากเริ่ม save ใหม่ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ อาวุธอันแรกนะครับ Cloudfrost's Edge นะครับ แค่เราเริ่มเกมมาเราก็จะได้เลยนะครับ ก็คือดาบอันนี้นั่นเองนะครับ ที่ผู้หญิงคนนี้เอามาให้กับเรานะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้วครับ Cloudfrost's Edge แค่เริ่มเกมมาก็ได้เลยครับ หลังจากที่เราเสร็จ cutscene กับตาลุงแล้วนะครับ ให้เราลงมาตรงนี้ครับ อ่า ลงมาข้างล่างตรงนี้ครับ แล้วจะมี donation box หรือว่ากล่องบริจาคอยู่ครับ ให้เรากดกล่องบริจาคครับ ของ Pre-order และ Deluxe Edition ก็จะอยู่ในนี้เลยครับ แค่นี้ครับ นี่อาวุธทุกอย่าง ให้เรากดรับมาครับ รับทุกอันเลยครับ เพียงแค่เท่านี้เราก็จะได้ของ Pre-order และ Deluxe Edition แล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อาวุธก็จะมีดาบยาวนะครับ Moonlight Dragon Long Sword แล้วก็ Vermilion War Club Axe นะครับ เป็นขวานนะครับ Eternal Sovereignty ก็คือดาบคู่นะครับ Watcher's Gaze อันนี้คือกระบี่ดาบเดียวนะครับสำหรับสายเวทนะครับ แล้วก็หอกนะครับเป็น Dragon Coil Lance ครับผม Halberd เราจะเริ่มต้นที่ Warship Rise Reverend Temple นะครับ โอเคนะครับ เราจากจุดวาร์ปนะครับ เราจะลงบันไดมานะครับ จะเห็นต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็เลี้ยวไปด้านขวานะครับ ผ่านเอ่อกองไฟตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะเจออาวุธของเราแล้วครับ ว่าอยู่ตรงพื้นตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย อ่า Halberd เรียบร้อยครับ อาวุธชิ้นแรก Red-Tassled Spear นะครับ หรือว่าทวนหอกแดงนะครับ เราจะเริ่มที่ Warship Rise License Temple นะครับ ออกจากศาลเจ้านะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ หรือว่าย้อนกลับไปทางเดิมนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะมาถึงศาลเจ้านี้นะจะมีทางเข้าเล็กๆประตูตรงนี้นะครับ ให้เราเดินออกไปเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับก็ถึงทางแยกปุ๊บเลี้ยวขวานะครับ จะเป็นการย้อนกลับไปทางเดิมนะฮะ หลังจากนี้ก็ตามทางอย่างเดียวเลยครับ นะครับ เลี้ยวขวา นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งครับ อาวุธของเราจะอยู่ตรงปลายทางตรงนี้ครับผม Darkfrost Edge นะครับ หรือว่ากระบี่ดาบมือเดียวหลบเนี่ย จะเริ่มต้นที่ Warship Rise นะครับ License Temple นะครับ ออกจากศาลเจ้ามาให้เราเลี้ยวขวานะครับ ขึ้นบันไดมากระบี่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือบนโต๊ะนี้เลยครับ Steam Power Spear นะครับ หรือว่าหอกไอ้น้ำนะครับ เราจะเริ่มที่ Warship Rise นะครับ Shu Sanctum นะครับผม จากศาลเจ้านะครับ ให้เราหันหลังมานะครับผมให้ออกไปทางหน้าศาลเจ้าเลยเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ ตรงยาวๆเลยครับ ลงบันไดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามทางปกติเลย สุดท้ายก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ทางแยกนี้เราตรงไปก่อนนะเราลงไปข้างล่างนะครับ ลงมาถึงตรงนี้นะครับ จะมีทางแยกนะครับ ให้เราไปทางซ้ายนะ อ่า หลังจากนี้ก็ตรงอย่างเดียวแล้วครับ ตรงอย่างเดียวเลยครับ ขึ้นบันไดตรงนี้มานะฮะ แล้วก็สุดทางตรงนี้จะมีถ้ำครับ ให้เราเข้าไปเลย แล้วก็ขึ้นบันไดด้านขวานี้ครับ จะมีน้องหมีแพนด้าครับ นอนอยู่ตรงนี้เราสามารถซื้อหอกจากเขาได้เลยครับ นี่อันนี้ แต่นี่ผมซื้อไปแล้วนะ Unequilibrium Blade นะครับ เราจะเริ่มที่ Worship Rise to Sanctum นะครับผม จากศาลเจ้านะครับ เราก็จะหันหลังกลับมานะครับ ออกไปทางบันไดหลักนะครับ อืม ทางหน้าศาลเจ้านะครับ ลงบันไดมาเลยครับ ตรงนี้นี่ก็ตรงอย่างเดียวเลยฮะ พอถึงทางแยกตรงนี้นะครับ ก็เลี้ยวขวานะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ จุดเขียวๆส้มๆนี่คือทางล่องหนนะครับ สามารถเดินข้ามได้เลยนะครับ ลงมาข้างล่างตรงนี้ครับ แค่นี้เราก็จะถึง Unequilibrium Blade แล้วครับ อยู่ตรงนี้เลยครับผมสำหรับ Empyrean Great Axe นะครับ เราจะเริ่มจากจุด Warp Worship Rise นะครับ เหมือนเดิมโซนแรกนะครับ แล้วก็ True Sanctum นะครับผม ออกจากศาลเจ้ามานะครับสำหรับคนที่ปลดล็อก shortcut แล้วนะครับ เราจะขึ้นมาทางบันไดตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ปลดล็อก shortcut ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมจะพาไปทางยาวเหมือนกันครับ อันนี้ขึ้นบันไดมาแล้วยูเทิร์นกลับมาฝั่งนี้ครับ อันนี้คือ shortcut ที่เราปลดไว้แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาตรงนี้จะย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะมาปลดล็อก shortcut นี้นะครับ ฝั่งขวานี่จะเป็นบอสนะครับ แล้วให้เราเลี้ยวซ้ายมาครับผม ฝั่งนี้จะเจอบ้านนะครับ ให้เราขึ้นบันไดไปครับผมขึ้นบันไดมาเสร็จปุ๊บให้ปีนบันไดลิงขึ้นมาตรงนี้ครับ อืมทำไมต้องเป็นบันไดลิง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เสร็จแล้วนะครับยูเทิร์นครับหันหลังมาครับ อืม มาทางนี้เลยนะครับ ผ่านบันไดไม้ตรงนี้มานะครับ สะพานไม้นะครับ เราก็จะเจอ Empyrean Great Axe อยู่ตรงนี้ครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ปลดล็อก shortcut นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางยาวว่ามาตรงนี้ยังไงนะฮะ โอเคครับสำหรับคนที่ยังไม่ปลดล็อก shortcut นะครับ เริ่มจากศาลเจ้าเดิมเลยนะครับ ให้เราออกมาทางหน้าศาลเจ้านะครับ ลงบันไดหลักมาตรงนี้ครับผม อ่า ตามทางไปเลยครับ ตรงยาวๆเลยครับทางนี้ ทางนี้จะไกลนิดนึงนะครับ โอเค มาถึงตรงนี้ปุ๊บเราเลี้ยวขวาครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ไอ้ mark เขียวๆนี้มันคือทางล่องหนนะครับ สามารถเดินข้ามได้เลยนะครับ ตรงนี้ให้เราวิ่งมาเรื่อยๆครับ วิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลย ตรงอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นี่คือตรงอย่างเดียวเลย หลบมอนตรงนี้มาครับ ถึงแยกนี้เลี้ยวขวาครับ จะเจอหมาสองตัวกับพลปืนต้องหลบไปก่อนนะครับ อ่าเราก็ขึ้นบันไดมานะครับ ถึง Warship Rise เหมือนเดิมตรงนี้เลี้ยวซ้ายมาเข้าบ้านตรงประตูตรงนี้นะครับ จะมีตัวโดดนะครับ ต้องหลบด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีลูกหินครับ หลบนิดนึงครับ อ่า แล้วเราก็เดินขึ้นมาเลยครับ เลี้ยวขวาครับตรงนี้ แล้วก็ขึ้นบันไดเลยครับ ปีนขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้ ขึ้นมาเสร็จก็จะมีมอนนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เราวิ่งสวนไปเลยฮะ อ่า แบบนี้ครับ ตรงนี้มีบันไดนะครับ ใครจะลงก็ได้ผมไปเลยครับ กินยาสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่า ขึ้นบันไดมาครับ เท่านี้ เราก็จะถึงบ้านที่ขึ้นบันไดเมื่อกี้แล้วครับ อ่า ทางคุณคุ้นแล้วไหม ทางคุณคุ้นแล้วครับ อ่า กลับมาทางเดิม ยูเทิร์นครับ มาทางนี้สะพานไม้อันเดิมครับ เท่านี้เราก็กลับมาจุดเมื่อกี้แล้วครับ Firearm Blade เริ่มที่ Warship Rise to Sanctum นะครับ ออกจากศาลเจ้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดมาเลยครับ เสร็จปุ๊บก็ไปด้านข้างหลังบันไดครับ เราจะไปทาง shortcut ที่เราปลดล็อกไว้นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ อันนี้ก็ตามทางไปเรื่อยๆเลยครับ พอถึงทางแยกตรงนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวขวาครับ แล้วก็จะเป็นสะพานไม้ให้เราลงไปเรื่อยๆเลยครับ ลงมาตรงนี้ให้เราวิ่งตรงไปเลยครับ ขึ้นบันไดตรงนี้ไป อ่า แล้วก็ลงมาตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงไปจนสุดทางนะครับ ก็จะได้ Firearm Blade นะครับ ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะหรือแท่นตีเหล็กนี่แหละ อ่า นี่ครับ Lashing Whip นะครับ หรือว่าดาบยาวแส้เราจะเริ่มต้นที่ Warship Rise Mercury Workshop นะครับ ออกจากศาลเจ้ามาจะมีทางเล็กๆข้างๆนะครับ เราลงไปได้เลยนะครับ พอถึงทางแยกให้วนด้านขวานะครับ วนมานิดนึงเราจะเจอกับทางแยกอีกทางหนึ่งเป็นเหมือนสะพานไม้นะครับ เราเดินตรงไปเลยนะครับ อาวุธของเราก็จะอยู่ตรงด้านขวามือนี้เองครับ ใกล้ๆเลยครับ Astral Blade จะ drop จาก Boss Great Centipede นะครับ ให้เราเริ่มที่ Bandit Cave ออกจากศาลเจ้ามาให้เราหันขวาครับ เราจะไปทางนี้เลยครับ ลงบันไดไปเรื่อยๆเลยครับ บอสตัวนี้อยู่ใกล้กับจุดวาร์ปมากๆเลย แล้วก็เลี้ยวขวาครับ บอสจะอยู่ตรงนี้เลยครับ Gunpowder Spear นะครับ ให้เราเริ่มที่ Cloud Spire นะครับ Cloud Spire Outskirt ครับ ออกจากศาลมาให้เราหันหลังครับ แล้วก็วิ่งมาทางนี้เลยครับ เจอบ้านหลังแรกครับ ให้เราเข้าไปเลย ทำการปีนบันไดขึ้นมาเลยครับ ปีนบันไดเสร็จแล้วก็ออกไปทางตรงๆเลยครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ ตรงนี้จะมีบันไดอยู่ครับ ให้เราปีนขึ้นไปเลยครับ อ่า ทีนี้เราก็ปีนตึกไปเรื่อยๆครับ ตามทางปกติเลยครับ อันนี้ลงมาก็ ปีนขึ้นไปข้างบนต่อครับ เสร็จปุ๊บก็ตามทางเลยครับ ตรงนี้ มีทางเดียวแล้วครับ ปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับ ปีนขึ้นไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเราก็จะถึงยอดแล้วครับ ซึ่งอาวุธของเราเนี่ยจะอยู่ในหีบครับ ที่อยู่ยอดบนสุด อ่า ตรงนี้ พอเราขึ้นมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บครับ อาวุธของเราจะอยู่ในหีบนี้ครับผม Wind Bandit นะครับ ให้เราเริ่มที่จุด Warp Cloud Spire Cloud Spire Outskirt นะครับผม ออกจากศาลมานะครับ ให้เราเข้าประตูทางขวามือนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปเลยครับ พอถึงทางแยกตรงนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายไปครับ เลี้ยวซ้ายไปแบบนี้นะฮะ ระวังระเบิดด้วยนะครับ ระวังระเบิดด้วย โอเค อาวุธเราจะอยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางตันนะครับ ให้เราตีครับ อ่า แล้วหีบที่มีอาวุธจะอยู่ตรงนี้ครับ Flamebringer นะครับให้เราเริ่มที่ Cloud Spire Rebel Camp นะครับผมไอเทมชิ้นนี้จะ drop จากบอสไอหนึ่งฉี่นะครับออกจากศาลเจ้ามาแล้วให้เราเลี้ยวซ้ายลงบันไดมานะครับแล้วก็ลงไปตามทางนี้เลยครับผม ตรงนี้จะมีกับระเบิดกับระเบิดครับไม่ใช่กับระเบิดกับระเบิดเยอะนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับอ่ามาถึงทางแยกตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลานบอสไอหนึ่งฉี่เลยครับพอเราฆ่าเสร็จปุ๊บไอเทมก็จะ drop ทันทีเลยครับผม Boreal Abyss นะครับให้เราเริ่มที่ Cloud Spire Snowfall Palace นะครับ ออกจากศาลเจ้ามาแล้วให้เราเลี้ยวขวานะครับผมขึ้นบันไดมาตรงนี้ครับ ขึ้นบันไดมาแล้วก็เลี้ยวขวาเลยครับแล้วก็ตามทางเลย พอเข้าอาคารมาแล้วให้เราเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเราจะเจอกับลิฟต์ครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มี shortcut นะครับไม่ใช่ปัญหาครับ เรากลับมาทางเดิมครับอ่าแทนที่เราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับเราก็ตรงมาเลยครับ ตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บดึงคันโยกตรงนี้ครับดึงคันโยกตรงนี้เสร็จปุ๊บประตูตรงนี้จะเปิดออกเราก็จะเจอห้องลิฟต์ตอนแรกแล้วครับอ่า ลิฟต์เนี้ยครับถ้าเกิดว่าเรากดใช่ไหมครับ แล้วเราขึ้นไปอ่ะก็จะขึ้นไปหามาดามแต่ว่ามันมีห้องลับอยู่ใต้ดินครับผม อ่าพอลิฟต์ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีให้เรากดลิฟต์อยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ อ่า มันจะพาเราไปลงไปชั้นล่างครับ ลงมาชั้นล่างเสร็จปุ๊บให้เราออกมาทางนี้ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เราจะเจอกับหีบที่มีอาวุธของเราอยู่ครับผม ป้าบเขาให้ นี่ Boreal Abyss ครับ Bitter Severance นะครับให้เราเริ่มที่ Cloud Spire Shaft Entrance นะครับผมหันหลังจาก Shrine นะครับแล้วก็ลงลิฟต์ตัวนี้ไปเลยครับอาวุธชิ้นนี้จะ drop จาก Boss Perfect Bride นะครับเพราะนั้นก็สปอยเลอร์ก่อนเลยนะครับอันนี้คือทางไปบอสนะครับผม พอเราลงจากลิฟต์มาแล้วนะครับก็ให้เลี้ยวมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็พอเราเดินไปถึงตรงสะพานนี้ปุ๊บสะพานก็จะร่วงนะครับแล้วก็ boss fight ก็จะเริ่มขึ้นนั่นเองนะครับพอเราฆ่าบอสได้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้อาวุธนั่นเองนะครับ Thunder's Call นะครับให้เราเริ่มที่ Mount Senwu นะครับ Senwu Antechamber นะครับหลังจากออกจากศาลแล้วเนี่ยให้เราอ้อมไปด้านหลังนะครับซึ่งจะเป็น shortcut ที่เราเปิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับให้เลี้ยวขวานะครับซึ่งอาวุธนี้เนี่ย drop จากบอสหลิวเวนซิวนะครับซึ่งต้องมาทางนี้เลยครับแล้วก็ขึ้นบันไดมาฝั่งนี้นะครับ มอนตรงนี้ก็เขาสู้กันอยู่เราก็อย่าไปสนใจครับเราก็หลบหลบแล้วก็เราก็วิ่งมาเลยฮะ อ่าขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เราก็เลี้ยวขวามาขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมา ขึ้นบันไดตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานบอสริวเวนซูครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าตายเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้อาวุธทันทีเลยครับผม Cloud Piercer นะครับให้เราเริ่มที่ Mount Senwu นะครับ Senwu Antechamber นะครับ อันนี้จะไกลนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นตามมากันดีๆนะครับ ให้เราอ้อมไปข้างหลังศาลเจ้านะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาออกมาทางนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยถือว่าอยู่ค่อนข้างไกลจากจุดวาร์ปเลยเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูแล้วก็ pause วิดีโอเป็นช่วงๆไปก็ได้ครับผม อันนี้ขึ้นบันไดมาเลยครับ อ่า แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ตามทางเลยครับ ขึ้นบันไดตรงนี้ ถึงตรงนี้ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดไปเลยครับ ตรงที่เราเคยสู้บอส อ่า ถึงลานสู้บอสปุ๊บ เราตรงไปเลยครับ ตรงทะลุตรงนี้ไปเลย โอเค ขึ้นบันไดตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมีทางให้ขึ้นฝั่งซ้ายนะครับ ให้เราขึ้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตามทางไปแบบนี้เลย ถึงตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวานะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้ครับ ถึงโซนตรงนี้อาจจะงงๆนิดนึงครับ เราไม่ต้องขึ้นบันไดนี้นะครับ เราเลยมาฝั่งนี้เลยครับ อ่า แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ครับ มาลงบันไดตรงนี้ โอเค ตรงนี้จะมีบันไดให้เราลงอีกทีหนึ่งครับ อาวุธของเราจะอยู่ด้านล่างนี้ครับ อยู่ในหีบครับผม โอเค ลงมาปุ๊บ เราก็จะเจอกับหีบที่มีอาวุธ Cloud Piercer ตรงนี้เลยครับ ป้าบเขาให้มีอะไรจ๊ะ Cinder Dragon Coil นะครับ จะเริ่มจากจุดวาร์ป Mount Senwu Pavilion of Knowledge นะครับ หันหลังจากศาลนะครับ จะมีบันไดอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายมือขึ้นมานะครับ แล้วเลี้ยวซ้าย ของจะอยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ในหีบอันนี้เลยครับผม มีกล่องด้วยเก็บก่อน Cinder Dragon Coil Serpent Fang ได้จาก quest ลีกับซันนะครับ ให้เราเริ่มด้วยการคุยกับทั้งคู่ที่ Cloud Spire ก่อนครับ หลังจากนั้นให้มาที่ Mount Senwu Fairy Overlook เพื่อมาคุยกับทั้งคู่อีกครั้งเพื่อเป็นการจบ quest ออกจากศาลเจ้ามาให้เราเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ลงบันไดไปไปทางท่าเรือนะครับ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่ เอ็น พี ซี ทั้งสองคนอยู่นะครับ อาวุธนี้เป็นหนึ่งในอาวุธที่พลาดได้นะครับ ถ้า skip ข้ามโซนนี้ เอ็น พี ซี จะหายไป เมื่อเราคุยกับลีกับซันที่ Cloud Spire แล้วเนี่ยลีกับซันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับซึ่งเป็นหินเรืองแสงตรงนี้นะครับจุดนี้ กับจุดนี้ เมื่อเราคุยเสร็จนะครับให้เรากลับไปนั่งพักที่ศาลเจ้าหนึ่งทีครับแล้วก็จะมีอาวุธ drop อยู่ตรงนี้เลยครับผมที่ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเผลอพลาดครับผมเผลอ skip ไปทำให้ เอ็น พี ซี พวกนี้หายไปครับเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าทำพลาดเหมือนกับผมครับผมเลยทำคลิปนี้ออกมาหลีเจียวแฟงนะครับเริ่มต้นที่เมาส์เซนบูนะครับไบแมนชั่นนะครับ ออกจากศาลมาให้เลี้ยวซ้ายครับผมวิ่งตรงไปอาวุธนี้จะได้หลังจากที่เราฆ่าบอสไบครูเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับเข้าไปทางถ้ำตรงนี้เลย นี่นะครับอันนี้จะเป็นสถานที่ที่บอสเกิดครับ หลังจากที่เราทำการฆ่าบอสไบครูเสร็จแล้วนะครับให้เรา warp กลับมาที่เมาส์เซนวูเฟอร์รี่เอาลุกนะครับ ออกจากศาลนะครับเลี้ยวขวาครับผมเพื่อไปทำการส่ง quest รับอาวุธนะครับกับ boatman หรือว่าคนพายเรือนั่นเองนะครับผม ลงมานะครับตรงนี้จะถึงท่าเรือนะครับให้เลี้ยวขวาไปนิดหนึ่งครับ ตรงใต้โคมไฟตรงนี้ ตรงจุดนี้นะครับ จุดที่ มีแสงสีส้มสีเขียวอยู่เนี่ยคือเป็นตำแหน่งของ เอ็น พี ซี Boatman หรือว่าคนพายเรือให้เรามาส่ง quest เพื่อที่จะรับอาวุธนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าคุณ skip ไปก่อนเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถส่ง quest นี้ได้ quest นี้ก็จะ fail ไปเลยแล้วก็ไม่สามารถทำอาวุธนี้ได้แล้วครับใน run นี้ต้องไปเล่น run หน้า New Game Plus หรือไม่ก็ต้องไปเปิด save ใหม่เลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าผมก็ skip ไปเหมือนกันวิธีไป Fairy Outlook หรือไบแมนชั่นนะครับให้เราเริ่มที่เมาส์เซนวูนะครับเซนวูอัลต้าครับอันนี้คือสถานที่ที่เราสู้กับบอสสิงโตเสร็จนะครับผมไปทางนี้เลยครับผมทางที่มีประตูอยู่ตรงนี้นะครับเป็นศาลเจ้าที่เหมือนทรุดโทรมพังโดนไฟไหม้นะครับตรงนี้นะครับหลังจากนี้ก็เป็นทางตรงอย่างเดียวเลยครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วตรงนี้เป็น จุดที่หลายๆคนพลาดนะครับก็คือมัน skip ได้ง่ายมากๆเลย skip ในที่นี้ก็คือ เราสามารถข้าม quest และทำให้ quest มัน fail ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับปกติแล้วนะครับ Bamboo Path ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงที่เป็นศาลเจ้าเก่าศาลเจ้าเก่านะครับมันจะมีตาลุงนักเล่าเรื่องนั่งอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเผลอคุยเนี่ยแล้วก็ดำเนินเรื่องไปเลยเนี่ยมันจะทำให้ quest ข้างหน้าเรา fail หมดเลยนะครับ เอ็น พี ซี จะหายไปหมดแล้วก็ตายหมดเลยครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งคุยกับลุงครับเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกับลุงให้เราเดินเข้าไปในถ้ำนี้ก่อนครับ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆครับเพราะว่าบางคนแบบ เล่นแล้วไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเนอะก็คือแบบสามารถ skip ไปได้เลยครับ ตรงนี้เราผ่าน trap มาครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะครับ มันคือ point of no return เลยจริงๆ มันก็ดูคลิปนี้ก็ถือว่าคุณรอดนะครับ คุณไม่คุณไม่เผลอ skip นะครับต่ออย่างนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงไปเรื่อยๆ สุดทางนี้มันเหมือนจะตันแล้ว แต่ว่ามันมีทางเลี้ยวซ้ายอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีบันไดอยู่ตรงนี้ครับ ปีนลงไปเลยครับ อ่า เสร็จปุ๊บให้เรามาทางนี้ครับ ลงมาทางนี้เสร็จปุ๊บ เลี้ยวซ้ายครับ ถึงหม้อชาบูเลี้ยวซ้าย ลงไปเรื่อยๆครับ ตามทางเลย เสร็จปุ๊บเราก็จะมาถึงแล้วครับ ศาลเจ้าเฟอร์รี่โอเวอร์ลุกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินต่อมานิดนึงเนี่ย มันก็จะเป็นทางไปไบแมนชั่นครับ ลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ลงมาจะเป็นท่าเรือครับ อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณ skip ไปแล้ว เอ็น พี ซี ทุกตัวจะหายไปหมดเลยครับ แต่ว่าคุณยังไปไบแมนชั่นได้อยู่นะครับ ก็คือมาตรงท่าเรือเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วก็กดที่เรือตรงนี้ครับ มันจะมีให้เรียกว่าคุณจะไปไบแมนชั่นหรือเปล่า พอคุณกดปุ๊บ มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นการล่องเรือไปไบแมนชั่นแล้วครับ เข้ามาถึงไบแมนชั่นตรงนี้ ขึ้นมาปุ๊บ คุณก็จะเจอ Shrine ไบแมนชั่นตรงนี้เลยครับผม เป็นไง ไม่ยากใช่ไหมครับ Scorn Great Axe นะครับ ให้เราเริ่มที่ Worship Rise in Ruin นะครับ Shu Sanctum นะครับ ออกจากศาลเจ้ามาให้เราหันซ้ายครับ ขึ้นบันไดไปฝั่งนี้ครับผม แล้วก็ให้หันหลังกลับนะครับ ออกมาทางนี้ครับ ถึงทางแยกปุ๊บให้เราเลี้ยวขวาครับ อ่า ตรงนี้ก็ตามทางไปปกติเลยครับผม ตรงนี้นะครับให้เราเลี้ยวขวาไปครับ เลี้ยวขวาแบบนี้เลย ก็จะเป็นการลงตรงเหมือนเป็นสะพานไม้นะครับ เลี้ยวลงมาแบบนี้นะครับ ตามทางเลย ถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปตรงกระต๊อบไม้เล็กๆตรงนี้นะครับ จะเจอหีบที่มีอาวุธอยู่ครับผม เตะกล่อง Horn Great Axe ตันหลู Sword นะครับ เราจะเริ่มต้นที่ Warship Rise License Temple นะครับ อาวุธชิ้นนี้เราจะได้จาก quest line ของเหนียนนะครับ หรือว่าเพื่อนซีของเรานั่นเองนะครับ ให้ออกจากศาลเจ้ามา แล้วก็วิ่งมาฝั่งนี้นะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เอ่อความจริงแล้ว quest line ของเหนียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แต่ว่าผมจะพามาจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันว่ามันเริ่มต้นตรงไหนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ โอเค เราจะเจอเหนียนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง quest line ของเหนียนเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถดูคลิปได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม Quest line นี้จะจบที่ Warship Rise in Ruin นะครับ Malice Sting นะครับ หรือว่าหอกพิษนะครับ จะเริ่มต้นที่ Warship Rise นะครับ Shu Sanctum นะครับ หอกอันนี้จะแตกต่างจากชาวบ้านเขานิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นของที่ได้จากรางวัล quest นะครับ quest ที่ว่านี้ก็คือ quest side quest ของลุงจอมยุทธสีขาวตรงนี้ครับผม อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้น quest ของลุงหัวขาวเลยนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันค่อนข้างยาวมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันพลาดง่ายมากๆเลยนะครับ Quest line นี้จะจบที่ Warship Rise in Ruin เหมือนกันนะครับ ให้เอาของรางวัล quest มาส่งที่เถาชิง เพื่อปลดล็อกร้านค้าทำให้เราสามารถซื้อได้ครับ
まだこの世にいるわけなか。
Plumed Grace นะครับจะเป็นอาวุธสุดท้ายที่เราได้เลยครับ ให้เราเริ่มที่ Bo Capital The Forbidden Lands ครับ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้จะ drop จาก Final Boss ของเกมนี้นะครับผมอาออกจากศาลมาให้เราเข้ามาตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็interact กับประตูครับ ก็จะ warp ไปสู่ลานบอสครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าบอสเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้อาวุธชิ้นนี้ทันทีครับผม ลบลบแทงแทงเลย จบ จบจบไป เออ เรียบร้อย ถ้าใครอยากรู้เทคนิคบิวหอกโหดๆมีหลายสายให้เลือกลองดูคลิปนี้เลยครับ